เปิดไมค์นี่หว่า สวัสดีครับสวัสดีคุณทุกท่านนะพบกับผม House Gamer เช่นเคยนะครับ วันนี้พบกัน วันเสาร์นะครับ part บ่ายนะครับผมบ่าย 4:30นะสวัสดีทุกท่านเลยมาวันนิดนึงนะพอดีผมจะต้องไปธุระนะครับผมจะไปที่อู่รถนะ ก็เลยเดี๋ยว5 โมงจะไปเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะ เล่นแป๊บเดียวนะครับผมไม่ได้เล่นนานนะเดี๋ยวเราเล่น3-3สัก2ตาแล้วกันพอได้เล่นหน่อยพอได้วอร์มนิ้วหน่อย สวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม วันนี้อาจจะแบบไม่ได้เล่นด้วยบ่อยนะครับผม ลุยฮะเดี๋ยวผมเล่น3-3สัก2ตานะพอได้แบบได้ไลฟ์ช่วงหนึ่งนะครับพอดีแบบ วันเสาร์ที่ผมจะงานยุ่งนะแล้วก็ เพิ่งเสร็จมาแล้วก็เดี๋ยวจะต้องเดินทางต่อนะครับก็เลยแวะมาเล่นสักแป๊บนึง เล่นตัวไม่ค่อยได้เล่นดีไหม UA โป๊ก ไกลๆดีไหม
You're like an open book.
UA ไปเลยพี่ชายมี skin อยู่นะตัวเนี้ย สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับวันนี้ไม่ได้มากดแรงด้วยกันเด้อพอดีผมจะไปธุระด้านนอกนะครับก็จะมาเล่นชิวๆนะวันนี้ เล่นสักแป๊บนึงอ่ะสักตาสองตาก็จะลงแล้วครับ แวะมาไลฟ์ทักทายเฉยๆนะ เพราะเดี๋ยวแบบน้องๆหลายท่านแบบรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ได้แจ้งไว้ด้วยไง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับขอบคุณอาจารย์รัวๆด้วยนะครับสวัสดีคนดูทั้งสองคนด้วยนะ สวัสดีน้องพิมพ์ด้วยนะครับพี่บ้านสวัสดีครับเล่นด้วยครับผม ของน้องบาสสวัสดีครับผมเล่นเป็น 3v3 นะครับผมพอดีแบบวันนี้ไลฟ์แป๊บเดียวนะครับพอดีผมจะต้องเข้าเมืองต่อนะเดี๋ยวจะไปเอารถนะครับผมจะไปอู่เอารถยนต์ที่ซ่อมไว้นะ นี่ก็เพิ่งเสร็จงานเลย เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวผมสร้างห้องเล่นด้วยกันนะครับใครจะเล่นด้วยเดี๋ยวรอเล่นตาหน้าเด้อเล่นแป๊บเดียวนะครับผมเดี๋ยวแบบประมาณเกือบ5 โมงก็ลงแล้ววันนี้แวะมาเล่น สักตาสองตาเล่นกับคนดูแป๊บหนึ่งเพราะว่า วันนี้ไม่รู้ว่ารถจะเสร็จกี่โมงไงประเด็นคือแบบถ้ารถยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยผมก็ต้องนั่งรอต่อก็ต้องเคลียร์ ไอ้นี่กันต่อนะเคลียร์กับช่างต่อคือยังไงวันนี้รถต้องเสร็จอะไม่งั้นผมจะไม่มีรถกลับบ้าน
ยินดีต้อนรับสู่
คือเนี่ยผม
ROV
เดี๋ยวผมจะไอ้นี่ไง เดี๋ยวผมจะ นั่งรถประจำทางไปไงสวัสดีนะคะสวัสดีคนดูทุกท่านนะ เมื่อกี้ผมไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่าสวัสดีคนดูทุกท่านเลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใครยังไม่รู้จักกันผมชื่อเล่นชื่อเฮานะสวัสดีน้องพิมพ์ด้วยนะครับขอบคุณ100ถูกใจด้วยนะครับผม
I was born to rule.
ที่บ้านสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
This is my destiny and my burden.
โดนแบนไหม ตันไปดิอ๋อแล้วเราไม่มี jungle เหรอ สวัสดีนะครับใครมาแล้วทักทายได้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันนะ JR9 สวัสดีครับ
Fan blade,
นี่ล่ะ นี่ล่ะแวนโซนสูงเฟ้ยไอ้บ้า
bone shard.
วันนี้มาเล่นแป๊บเดียวนะเล่น3-3 2ตาแล้วก็จะลงนะครับประมาณแป๊บเดียวอะ15 นาทีอะไรเงี้ย แวะมาบอกคนดูด้วยไงว่าแบบเฮ้ยวันนี้แบบ เล่นแป๊บเดียวนะ วันนี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะครับสวัสดีคนดูคุณไนท์ด้วยนะครับผมบ่าวทองแดงสวัสดีครับส่วนคืนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะขึ้นไลฟ์กี่โมงนะ น้องไททันสวัสดีครับผม เพราะวันนี้ผมจะ นั่งรถประจำทางเข้าเมืองนะครับเพื่อจะ
Melodies go unheard.
ไปเอารถยนต์นะไม่รู้ว่าเสร็จหรือยังเนี่ยนี่ทักช่างไปช่างก็เงียบเลยเนี่ย
Treasures go unseen.
น่าจะยังไม่เสร็จด้วยไงประเด็นนะ ก็เลยแบบกลัวผมคิดว่ากลัวช้า ก็เลยแบบมาไลฟ์แบบไลฟ์บอกคนดูก่อนเผื่อแบบบางท่าน ไม่ได้อ่านใน story อะไรเงี้ยครับจะรอเกอร์อะ คุณโจ้สวัสดีครับ วันนี้ก็เลยแบบไม่แน่ใจว่าจะได้ไลฟ์อีกไลฟ์รอบค่ำกี่โมงนะ อาจจะ 3-4 ทุ่มไปเลยผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่ เฮ้ย ไม่โดน คิวเลนเว้ยแต่เพื่อนได้อยู่ก็กิ้งมาดิ ก็กิ้งมาในป้อมเลย โดนนะเจ็บนะเจ็บนะเฮ้ย ulti เพื่อนเรานี่หว่า <laughs> นึกว่า ulti ศัตรู
Affection?
สวัสดีครู
It means nothing to me.
อะ ลุอลิสอะไรสักอย่างอนุบิสเหรอ ถอยก่อนถอยก่อนนาทีเนี้ย อ๋อ เมโลรีเลือด RP บิงโกสวัสดีจ้า
Deadly precision!
เอาแล้วมันเบียดเดี๋ยวตรงๆเข้าไปอะ ตายไปดิ เอ้ยไม่ดันมันระยะไม่ถึงนิดเดียว
I was born to rule.
โดนสกัดดาวรุ่งแล้วไปไหนละ พวกโอ้ยโดนแช่แข็งอะไรเนี่ย
This is my destiny and my burden.
โดนมังกรเหรอโอ้โหนิดเดียวกำลังจะได้10ละ เจนนี่สวัสดีครับอดิศักดิ์สวัสดีครับมาแล้วพี่เล่นด้วยผมเล่น3-3นะครับวันนี้ผมมาเล่นแป๊บเดียวนะ นี่แบบเดี๋ยวจะรีบไปธุระด่วน ตีมันตีธรรมดานะคลิปตีแทงให้เพื่อน โอ้ยเจ็บหลายอ้าย ดิจิตอลจุกเอ้ยตันไม่ทัน ถ้าตันพอได้สตันแบบผลักมันไง เอลสูได้สู้ระยะประชิดไม่ได้ เดี๋ยวตาหน้าผมเล่น3-3อีกตาหนึ่งก็ลงนะครับวันนี้แบบแวะมาแบบบอกน้องๆเฉยๆว่าแบบผมไม่ว่างนะที่จริงอะผมจะต้องแบบ เดินทางแล้วเนี่ย จะไปเอารถในเมืองนะครับผมรถยนต์ผมซ่อมไม่รู้เสร็จหรือยัง
Yet another shallow game.
เพราะพรุ่งนี้มันวันอาทิตย์ไง พรุ่งนี้วันอาทิตย์แบบอู่มันปิดไง ก็คือแบบนัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละมันควรจะต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วไง
Deadly precision! Uh-huh.
ก็เลยแบบวันนี้จะแบบ
Just as I expected.
เอาให้เสร็จอะ รถมาเทดินอะไรเสียงดัง ก็เลยแบบอาจจะไม่สะดวกนะวันนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงนะครับผมส่วน part ค่ำอาจจะดึกหน่อยนะครับเอ้าโดนคลิปตีตาย 1-1กันไหมไม่ว่างครับผมเดี๋ยวจะรีบเล่นรีบลงแล้วครับผม วันนี้ไม่สะดวกจริงๆครับผมเดี๋ยวไว้ วันหลังแล้วกันเนาะ
Melodies go unheard.
อู้ตายได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเล่นอีกตาหนึ่งเป็นเล่นเป็น3-3นะวันนี้แบบไม่สะดวกจริงๆวันนี้แบบ แวะมาทักทายมาไลฟ์มาบอกเผื่อน้องๆคนที่รอเล่นด้วยกันเฉยๆนะครับ แวะมาบอกเฉยๆว่าแบบเอ้ยไม่ว่างเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวส่วนผมไม่ถ้ารถเสร็จไวมันก็โอเคหน่อยไงว่าแบบ
Just another shallow game.
ว่าไอ้นี่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเราก็อาจจะแบบเทรถกันต่อค่ำๆก็น่าเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะสัก3 ทุ่มแต่ถ้ารถยังไม่เสร็จอย่างเงี้ยมันก็จะเลทไปอีก คืนนี้อาจจะไลฟ์ดึกอะครับสัก4 ทุ่ม5 ทุ่ม อะไรผมยังไม่แน่ใจเท่าไหร่
Call my name if you
ใครจะเล่นด้วยเข้ามาตามเลขห้องนะครับผม 489817นะเล่นแป๊บเดียวนะผมเล่น3v3 เล่นแป๊บเดียวนะครับเล่นแล้วเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลงไวนะ จะเดินทางต่อนะครับผมอันนี้แวะมาเล่นแบบทักทายคนดูแบบน้องๆที่นั่งรอเฉยไง เนี่ยมีน้องพิมพ์น้องยูกิน้องบาสอะไรเงี้ยครับผม แวะมาเล่นแป๊บเดียวนะ ผมเข้าเกมแป๊บผมเล่น 3v3 นะแบบแวะมาบอกก็เฉยว่าวันนี้ไม่ว่างนะวันนี้ติดธุระจริงๆนะครับผมก็เลยแบบ อันนี้เล่น 3-3 แป๊บเดียวนะ ถ้าผมโอ๊ยทำไมเสียงดังจัง เขาเป็นอะไรเนี่ย วันนี้แวะมาทักทายเฉยครับ แวะมาบอกเฉยๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆไม่ได้อ่านไง เอ้า ไม่ไปรถหวบเลยเนี่ย ผมรอ1 นาทีนะครับถ้ามันยังไม่เข้ามาเดี๋ยวผมกดแล้วนะผมค่อนข้างรีบนะ ใครเข้าช้าใครผมไม่ทราบนะครับแต่ว่าอีก1 นาทีผมกดแล้วนะ นับ1 ถึง 30กดแล้ว เลขห้องเลขเดิมนะครับ489817นะ โอเคไปเดี๋ยวเรากดเลยนะครับผม แวะมาเล่นไม่นานนะครับผม โอ้ยแบตลดว่ะตั้งนานไม่ลดนะที่พอตอนจะไปมันลด มีปัญหาแล้วแบต ซื้อใหม่แล้วรำคาญสายชาร์จ ตั้งนานไม่ลดอ่ะพอตอนจะไปเนี่ยลดเลย กวนจัดเลยแบตชาร์จ80แล้ว ใครจะเล่นตำแหน่งไหนกดเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องเล่น carry เนาะ เป้าไฮเหรอที่มีสตันคือ
ได้เวลาของเบาไฮแล้ว
เดี๋ยวเล่นตอนนี้เสร็จผมลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะต้อง รีบเดินทางต่อนะ ใครเปิดไมค์หรือเปล่า ลุยเลยอ่ะผมยังไม่กดอ่ะเนี่ย อ้าวแล้วทำไมไม่กดอ่ะรออะไรอ่ะ รอพี่สุดท้ายไหมผมรีบ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมปิดคอมเมนต์แล้วเด้อไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับวันนี้แวะมาธุระแป๊บเดียวนะมาแจ้งเฉยๆว่าผม
จงนำหน้าศัตรูหนึ่งก้าวเสมอ
ยุ่งๆนะเดี๋ยวจะเดินทางต่อไปธุระในเมืองนะไปรับรถนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้ก็อาจจะไลฟ์ดึกๆนะครับผมใครไม่มาตอนค่ำก็จะไม่ได้ไลฟ์นะครับผม ดึกๆก็ไม่แน่ใจว่ากี่โมงนะประเด็นคือต้องดูรถอะว่าช่างเสร็จหรือยังเพราะว่าวันนี้วันเสาร์แล้วไง พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์อู่ปิดอะถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็จะยืดไปวันจันทร์อย่างเงี้ยซึ่งผม ยุ่งๆอะ ผมมาอยู่ต่างอำเภอไง การที่จะต้องไปเอารถคือแบบถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปมันก็จะมีรถขี่รถกลับอีกคันหนึ่งไง เดี๋ยวนี้ต้องนั่งรถประจำทางผมกลัวตกรถไม่ใช่หรอก รอบเย็นไม่รู้มีรถประจำทางให้นั่งหรือเปล่าไม่ได้นั่งนานละ
ความเร็วอย่างเดียวมันไม่พอหรอกนะ
ก็เลยรีบๆนิดนึงเดี๋ยว5 โมงก็อ้าวกดล้างเหรอ เดี๋ยว5 โมงก็จะไปรอรถคิวละ นี่แหละอันนี้เหมือนแบบแวะมาแจ้งเฉยๆนะครับว่าแบบเฮ้ยยังไม่ได้เล่นนะหรือไม่สะดวกนะครับผม ตอนค่ำก็ไม่ต้องรอนะ 2 ทุ่มครึ่งอ่ะผมไม่ได้ไลฟ์นะ ถ้าอย่างเร็วก็ประมาณ 4 ทุ่มเลยอ่ะผมไม่แน่ใจว่ารถจะเสร็จกี่โมงประเด็นนะ เนี่ยช่างยังไม่ตอบกลับมาเลยเนี่ย ผมนัดช่างไว้ 4 โมงเย็นนะ
ฤดูการล่าเริ่มขึ้นแล้ว
อันนี้คือ 4 โมงกว่าแล้ว คือถ้าอย่างน้อย ขอบคุณถึงการติดตามนะ ถ้าช่างทักมาบอกว่าเสร็จหรือว่ากี่เปอร์เซ็นต์มันจะได้คำนวณเวลาถูกไง จะได้กะถูกว่าถ้ามันแบบไม่เสร็จจริงๆอ่ะผมก็จะแบบไปพรุ่งนี้เช้าไหมหรือคุณแบบเสร็จกี่โมงหรือดึกๆเดี๋ยวผมก็เข้าไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไป เดี๋ยวหาเพื่อนไปขี่รถกลับอันนี้คือช่างไม่ออนเลยอ่ะ ช่างเหมือนรู้ว่างานไม่เสร็จอ่ะจะโดนผมด่า
และก้าวข้ามขีดจำกัด
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แวนเล่นหมายถึง เล่นปกติอยู่นะ ก็เอาต้นเกมมาเลยเราเรียกมันตัวเหลี่ยมไม่เหมาะ อันนั้นมันต้นเกมจ๋าเลยนะ เคลียร์คลิปอยู่ ผมรีนะครับ เรียวมะเหรอเนี่ยมันเอาตัวต้นเกมมากดเลย3คนเล่นเป็นนะเนี่ยตรงนั้น
ทายสิว่าใครกำลังมา
มาแล้วจ้าตันแล้วตันแล้ว งูใหญ่ไปละ
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มีตันมีตันมีตัน ตันเร็วมะ ซอยอยู่ซอยช่วยอยู่ไหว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 
ยอด
หนึ่งวีตัน ฟิกตันฟิกตัน ไอ้ไม่ถึง มันก็มี ฟิกเอาดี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 วัดเหรอเออ อัลติเมทฮะมันสกิลหมดแล้วนะ
ไม่ทัน
มันโอ้ยแวนมาแวนมา <coughs> จับขี้ใหญ่เลย <coughs> สวัสดีคนดูด้วยนะครับ โอ้ยเหลือแบต โว้ยเอ้ยแม่งกูชาร์จตั้งนานพอตอนจะไปละมาหน่วง อย่างเซ็งเลย ตั้งนานไม่เป็นพอตอนจะออกไปข้างนอกเหมือนมันรู้อะว่าผมจะไปธุระข้างนอก แบตเด้งรถเลย
Ally has been defeated.
ชาร์จได้80อย่างดีเลยพอจะไปเหลือ 4% เดี๋ยวได้เปลี่ยนแบตก้อนใหม่ด้วยเนี่ย
อย่างชาญฉลาด
แก้แข็งไปดิ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
อาจจะลงนะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับขอบคุณที่เราแชร์กันนะตอนค่ำผมไม่ได้เล่นนะครับผมเดี๋ยวอาจจะมาดึกๆนะถ้ากลับมาทันก็อาจจะได้ขึ้นไลฟ์สัก 4-5 ทุ่มนะสำหรับใครที่อยากเล่นก็รอดึกๆนะครับแต่ถ้าแบบ ไม่เสร็จหรือวุ่นๆดึกๆจริงๆก็อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะ ก็สามารถตามข่าวได้ที่ story ของผมนะผมจะแจ้งถ้าแบบ เสร็จช้าเสร็จไวหรือแบบ จะได้ไลฟ์กี่โมงเดี๋ยวผมจะแจ้งใน story นะครับแต่ก็อย่างต่ำๆก็คือ 4 ทุ่มขึ้นไปอ่ะน่าจะประมาณนั้นเลย นะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบคุณเพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ ไปแล้วนะครับผม ขอบคุณหนึ่งการติดตามด้วยนะ